โอเค สวัสดีชาวเกมเมอร์นะครับ อยู่กับผมแชมเปี้ยนนะ วันนี้เราอยู่ในเกม SlendyTubbies นะ ซึ่งเป็นเกมที่โคตรมหาหลอนที่สุดนี้ที่ผมเคยเล่นมา ซึ่งผมเนี่ยก็ต้องจำใจเล่นอยู่ดี วันนี้ยังมาอยู่กับคุณเอิร์ธนะฮะ จากคิวซ่าคิวทีวีครับ ขอเสียงหน่อย
โอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โห
และของเพื่อนนะครับ
สวัสดีครับ
ว่ามึงรีบไปดีกว่า
มิสเตอร์กริม มิสเตอร์กริม แล้วก็คุณมิสเตอร์
ผมบอกให้นะสเลนมันหลอนกว่าอีกอะ
คิริโต .org นะครับผม
กูโซโล่เองดีกว่าไอสัตว์
เฮ้ยเดี๋ยว
ไปละ
อันนี้เราต้องไปเก็บ คัสตาร์ด10 ชิ้น ซึ่งเราต้องไปเก็บ
บอสโซ่ อุ้ย
เฮ้ย ได้เห็นเมื่อกี้โคตรตกใจ
วิ่งวิ่ง
โซโล่แล้ว โซโล่คนเดียวแล้วเนี่ย
เมื่อกี้ตกใจ เห็นเมื่อกี้ตกใจหัวใจจะวายช็อกเลยเมื่อกี้หัวใจจะวาย
ไม่อยู่แล้วผมปีนเขาละ
เดี๋ยวสักครู่ขอเวลาแป๊บหนึ่ง
ตีแล้วเหมือนกัน
ลืมปรับสเตริเดี๋ยวขอคัดแป๊บหนึ่งนะ โอเคเรากลับมากันแล้วนะครับหลังจากที่ลืมเปิดเสียงเกมนะ
เจอมาเลย
ก็เลยผิดพลาดนิดหน่อยนะ
เออผมไม่ได้ชื่อคิวซ่าคิวธรรมดาผมชื่อ
ผิดพลาด
เฮ้ยใครอ่ะ
ร้อนสัตว์
เมื่อกี้ใครอ่ะที่ปีนเขาอ่ะ
เราผมชื่อคิวซ่าคิวแคทเต็มเลยครับ
โคตรหลอนเลยเมื่อกี้เห็นนี่เห็นหวานหวาเลย
ผม ซากุระโซแคตติ้งนะฮะ
เออ
ก็ผมชื่อ
ถ่ายอยู่เนี่ยเพิ่งถ่ายอยู่เมื่อกี้โอ้ขวัญผวามากเลยเมื่อกี้
ก็ผมชื่อ The Master เป็นพี่พวกนี้
จะอะไรกันนักหนาวะจะอะไรอาวรอะไรนักหนาวะ
สารเข้าไปเล่นกันนะฮะ
จะอะไร
ปล่อยให้เขา
หลบจากกันนะฮะ
กันนักหนาวะ
หลอนกันไป
ไปละคน
เดี๋ยว
ปล่อยให้เขาปอนแหไปกันไปก่อน
โอเค จะอะไรกันนักหนาจะอะไรกันหนาห้ามใคร
นอนแหกกันไปก่อนตัวเองกล้าเล่น
เปล่าผมกำลัง
เฮ้ยเขาไม่มีทางกดอ้าว
อุ้ย
ทำกันบ้าน
เฮ้ย
ใครจะตามกู
กรีด ตายวายกรีดเลยเฮ้ยเห็นต้นไม้แล้วอะต้นไม้ต้นโพล้ม
ใครเจอใครเจอเจอ
คิดจะตามคิดที่ดี
ไทรแล้ว เฮ้ยเห็นต้นโพล้มไทรแล้วเฮ้ย
เอาเปล่าเดี๋ยวผมเข้าไปเดี๋ยวผมจะเก็บให้เสร็จก่อนเลย
ใครเจอวะ
ไอเจหาเจ
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวต้นไม้เอ้
มันตามผม
เจอใคร
ยเอ้ยกลัวกลัว
ช่วยด้วยมันตามผมอ่ะ
กลัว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 เฮ้ย
มันตามผมอ่ะ
กลัวกลัวกลัวเฮ้ยทุกคนหายไปไหนกันหมดละ
ช่วยด้วยมันตาม
ตกใจ
ผมปีนเขาเล่นแล้วผม
สัตว์ตกใจ
มันล็อกเล่น
คุณอย่าเพิ่งบันลงมันนี่ฮอกครับ
มันชอบเลยกูจะได้
พูดนี้
ถูกไล่ล่าครับ
ไอ้เหี้ยตกใจหายสัตว์
เป็นผู้นี้ใครเป็นหัวห้องอ่ะผม
มันนี่ห้อง
เชี่ย
บอกให้ใครเป็นหัวห้องโดนล่านะฮะ
ใจ โคตรตกใจเมื่อกี้
ใช่
หน้าแหกเมื่อกี้โอ้
คุณเป็น
กูไปแล้ว
ความกระโดดเกมนะฮะ
โหเห็น ปุ๊บนี่หลอนขึ้นมาทันที
กูบ๊ายบาย
เฮ้ยทุกคนหายไปไหนกันหมดอ่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ผมก็คงเซิร์ฟแล้วล่ะ
พรุ่งนี้เจอกัน
เฮ้ยทุกคนหายไปไหนกันหมดอ่ะนี่เลยนี่เดินลงต้นไม้กันหมดเลยเนี่ยนี่เดินระบมต้นไม้เลยเนี่ย
ไหนกันเนี่ยผม
ผมบอกให้นะ
เฮ้ยได้คัสตาร์ดแล้วชิ้น
บอกเลย
คนที่ไม่ได้เป็นหัวห้องอ่ะไม่ต้องกลัวหรอกเพราะมันจะไม่ตามอยู่
หนึ่ง เอ้ย เอ้ยเอ้ย
ตาย
อ้าว game over แล้วชิบหายแล้วไง
โดนใครอ่ะ
ตั้งใจตายนั่นน่ะ
ไม่ได้ตั้งใจตาย
ขอร้องว่าไงเลยใครเป็นหัวห้องอ๋อไม่เป็นละไม่เป็นละ
โคตรเลยโคตรน่ากลัวมากเลยเมื่อกี้แม่งเขาชิบหายสัตว์โคตรหลอนน่ะ
ผมเรา บอกแล้วเป็นหัวห้องแล้วมันดี
ไม่
เอาเปล่า
ไม่เอาหัวห้องอ่ะใครจะเป็นหัวห้องแชมป์รู้ว่าแชมป์เก่ง
เฮ้ยเขาไม่เก่งเขากลัว
เออแชมป์เป็นตากล้องแชมป์ต้องเป็นหัวห้องดิ
อะไร
เออ
ตากล้องต้องเป็นหัวห้อง
โอเค
เออ
มีถึงกับการเงียบเลยใช่ไหม
นี่เขาใช้ IP ห้องแก
เงียบเลย
นี่เขาใช้ IP ห้องแกเนี่ยเอ้ยกดเปิดไฟฉายไง
ไฟฉายขี้ขวา ใช้ไอพีของใครนะ
ไอเอิร์ธ เฮ้ยมาเข้ามา โคตรตกใจอ่ะแล้วเกียร์ตกใจโคตรเลย
เดี๋ยวเอิร์ธก็โดนหรอก มันต้องใช้ฮามาชิตัวเองไม่ใช่เหรอ
เออว่ะ ออกไงอ่ะ
โนโน
ออกเกมอัน
แป๊บนึงเจเดี๋ยวขอสักครู่
Attack F4
ไม่
คนที่
22 คำ
ต้องกด ESC ก็ออกแล้ว Slender Wolf Slender Wolf น่ากลัวอีก แม่งมาพร้อมเงะแม่งมองพร้อมหมอก
เฮ้ยกดออกเกมไงออกเกมไงอ่ะ
หมอสีขาวก่อนที่หมอสีขาวจะหมดอ่ะ
หมอกสีดำเหอะไม่หมอกสีแดงเหอะอยากบอก
Insert F4 เฮ้ยออกเกมไงออกเกมไงออกเกมไงอ่ะ
มาหมอสีแดงอ่ะกว่าควันจะหายนี่เขาคงวิ่ง ปิดเครื่องเอ้ยวิ่งขึ้นไปบนห้องแล้วมั้ง
เฮ้ยออกเกมไงเฮ้ยบอกหน่อย
<laughs>
ออกจากห้องยังไงบอกหน่อย
ฮะ เออก็กด ESC ไง ESC ออกเลย แล้วเข้าใหม่
โอเคงั้นเดี๋ยว ขอตัดเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวจะไปนะ
เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวกด escape ไม่ติดอ่ะ
แชมป์นี่ใช่ปะ escape ติดดิมาก็กดเลื่อนไปแล้วก็กดกากบาทปึ้ง
Escape กดทำไม
ก็อด ออกเกมไง escape อ่ะ
งั้นเดี๋ยวขอคัดแป๊บนึงนะเดี๋ยวเราค่อยเดี๋ยวมาลุยกันต่อ
วีแปลงเพลงแล้วเสียงเหมือนเลยเนี่ย
โอเคแล้วกลับมาแล้วหลังจากที่โอ้โหเมื่อกี้ ไปมันกันมา น่ากลัว
เฮ้ย มันตามใครอ่ะ
ตามผมเนี่ยผมจะวายเนี่ยเมื่อกี้
เจอ เจอพี่อ่ะ เดี๋ยวไปหาอุ้ยมึง
ไม่ เอ้ยไม่ไหวแล้ว ขอตัวกินเพียงนี้ครับบ๊ายบาย.